สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดเรื่อง Ruminant ค่ะ หรือว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการย่อยอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้หรือเปล่าคะว่าสัตว์เคี้ยวเอื้อง อย่างเช่น พวกวัวควายหรือว่าแพะแกะเนี่ยมีกระเพาะอาหารด้วยกันถึง 4 ห้องนั่นเองค่ะ ซึ่งหญ้าที่พวกเขากินนะคะ จะถูกย่อยสลายผ่านหลายขั้นตอนใน 4 กระเพาะนี้ค่ะ ก่อนที่จะถูกส่งสารอาหารเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งกระเพาะแรกนะคะ มีชื่อว่าผ้าขี้ริ้วค่ะ หรือว่ารูเมนค่ะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยจุลินทรีย์ในรูเมนเนี่ยจะช่วยย่อยเซลลูโลสในหญ้านะคะสองเนี่ยจะเกิดเป็นก้อนเล็กๆ ที่เรียกว่าก้อนขัดนั่นเองค่ะสามเนี่ยสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยจะสำรอกอาหารที่ เคี้ยว กลับมาเคี้ยวใหม่นะคะ แล้วก็สาเหตุที่กลับมาเคี้ยวใหม่อีกรอบแล้วก็กลืนเข้าไปอีกรอบเนี่ยก็คือจะช่วยให้หญ้าเนี่ยสั้นลงแล้วก็ย่อยได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ สองนะคะกระเพาะรังผึ้งนะคะ หรือว่าเรติคิวลัมนะคะ เป็นกระเพาะที่2ค่ะ ซึ่งอาหารที่เคี้ยวเนี่ยเคี้ยวผ่าน กระเพาะแรกนะคะ ก็จะถูกส่งมายังกระเพาะที่2ค่ะ หลังจากการสำรอกเสร็จนะคะ แล้วก็ลักษณะเนี่ยเรติคิวลัมเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนรังผึ้งตามชื่อเลยค่ะ แล้วก็หน้าที่นะคะจะช่วยกรองอาหารแข็งๆ แล้วก็อาหารขนาดใหญ่ค่ะ กระเพาะที่3นะคะ หรือว่าโอมาซัมค่ะ กระเพาะ 30 กลีบนะคะ โอมาซัมเนี่ยจะช่วยดูดซึมน้ำแล้วก็สารอาหารบางส่วน ค่ะ แล้วก็จะช่วยกรองอาหารแล้วก็ลดขนาดของก้อนอาหารลงค่ะ กระเพาะที่ 4 นะคะ หรือว่าอะโบมาซัมค่ะ หรือว่ากระเพาะที่แท้จริงนะคะอะโบมาซัมเนี่ยจะมีน้ำย่อยโปรตีน แล้วก็จะช่วยย่อยสลายโปรตีนค่ะ แล้วก็อาหารนะคะที่ถูกย่อยสลายเป็นโมเลกุลเล็กๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะถูกส่งไปยังที่ลำไส้เล็กค่ะ ซึ่งหลังจากที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ รับอาหารมาแล้วนะคะ ก็จะมีอวัยวะช่วยย่อยค่ะ อย่างเช่นน้ำดีเนี่ยจะสร้าง ตับเนี่ยนะคะจะสร้างน้ำดีค่ะ แล้วก็ตับอ่อนเนี่ยจะสร้างเอนไซม์ค่ะ แล้วก็ลำไส้เล็กเนี่ยจะดูดซึมสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็กากอาหารเนี่ยจะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ต่อไปค่ะ สารอาหารและกากอาหารนะคะ หลังจากที่สารอาหารและกากอาหารเนี่ยถูกดูดซึมไปยังส่วนต่างๆของร่างกายแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้สัตว์เนี่ยมีพลังงานนั่นเองค่ะ แล้วกากอาหารที่ ไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะถูกขับออกทางทวารหนักนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ